หนึ่งในเรื่องที่กำลังถูกจับตาอย่างมากก็คือนโยบายการต่างประเทศของไทยภายใต้การนำของรัฐบาลใหม่นะคะ เรื่องนี้ก็อาจจะต้องไปถามคนในวงการนะคะ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญผู้ที่คลุกคลีในวงการนโยบายการต่างประเทศการทูตมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้คุณเทพชัยหย่องได้คุยกับอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะ ขอให้สะท้อนมุมมองโจทย์ต่างๆ ที่ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายในเรื่องการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมียนมา เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ และการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นระหว่างจีนและสหรัฐและบทบาทของไทยในอาเซียนด้วยค่ะ คุณเทพชัยหย่องได้เริ่มโดยตั้งคำถามขอให้คุณศรีหศักดิ์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้น โดยพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังพยายามจัดตั้งรัฐบาลกันเรื่องการต่างประเทศค่ะ
นี่ก็ น้องๆเขาก็ถามกันว่ามีใครจะมาเป็นบ้าง
เออเออเออ
นะครับ เพราะว่าเขาเองก็อยากจะรู้ว่าทิศทางจะไปทางไหน
ครับครับ
นะครับ อาจจะต้องมีการปรับตัวบ้าง
อืมอืม
นะครับ อาจจะมากด้วย <laughs> นะครับ
<laughs>
ถ้าอย่างเรื่องเมียนมาเนี่ยถ้า
ครับใช่ครับ
ตามที่ทางพรรคก้าวไกลประกาศ
ครับครับอืม
ผมก็พยายามบอกกับพวกกระทรวงเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูเพราะในสุดแล้วเนี่ย ถึงเราต้องดูฝั่งการเมือง
ครับอืม
เขาในระดับนโยบายเนี่ยเขาต้องการยังไง
อืม
แล้วกระทรวงเราก็ต้องตอบสนอง
อืม ครับครับ
นะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะให้คำปรึกษา
อืมอืม
ครับ มีหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย แล้วบางครั้งเนี่ยเขามีนโยบายอย่างนี้
อืม
แต่บางครั้งตอนที่เขากล่าวถึงนโยบายอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจภูมิหลังเป็นยังไง
อา ครับครับ
ข้อจำกัดมันมียังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้
อืมอืมอืม
advice ของเราเนี่ยดีที่สุด
ครับอืม
แต่ในที่สุดแล้วเป็นการตัดสินใจของฝั่งการเมืองแล้วนี่คือ policy
ครับ ใช่อา
ถ้าเขาจะไปอย่างนี้เราก็ต้องพร้อมที่จะ implement
อืมอืม
ครับอย่างคุยกับพวกน้องๆ ตอนนี้อย่างเรื่องเมียนมาเนี่ย
ครับ
ก็ดูพรรคก้าวไกลจะมีนโยบายในที่เรียกว่า proactive เชิงรุกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
อาในเชิงรุกในเชิงรุกมากเลยนะครับ อืมอืม
นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคำว่าเชิงรุกเนี่ย
ครับครับอืมอืม
เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้
ครับ
นะครับในแง่ของไทยเองก็ดีหรือในบริบทของอาเซียนเราจะทำยังไงให้อาเซียนมีน้ำหนักมากกว่านี้นะครับหรือ
อืม ครับครับ อืมอืม
ทำไงที่เราจะเห็นภาพรวมว่าการดำเนินการทางการทูตทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันมีจีนด้วยมีญี่ปุ่นด้วย
ครับ อืม อืมครับมันซับซ้อนมากนะอืม
มีใช่ฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถที่จะอะไร มองเห็นภาพในเชิงยุทธศาสตร์ตอนนี้
อาครับอืม
คือที่ผ่านมามันอาจจะเป็น นโยบายที่ผมเอาง่ายพูดง่ายๆก็ไม่ได้เชิงรุกมากมาย
อาๆใช่ครับ
แต่ตอนนี้ในเมื่อเขาจะเชิงรุกกระทรวงต่างประเทศก็ต้องศึกษาให้ดีต้องดูว่าฉากทัศน์ต่างๆมันเป็นยังไง
อืม ครับ อืม
เราจะมีบทบาทได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ อย่างเช่นพูดถึงสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยแน่นอนครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาเลย คุณพิธาเองก็เคยให้ความเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คิดว่ารัฐบาลใหม่อยากทำเหมือนกันในส่วนที่เกี่ยวกับเมียนมานะครับก็คือ พยายามที่จะเข้าไปมีบทบาทมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราใช้นโยบายที่เรียกว่า quiet diplomacy ใช่ไหมครับการทูตแบบเงียบๆปิดทองหลังพระเนี่ย ก็ถูกมองในเชิงลบพอสมควรจาก ต่างประเทศโดยเฉพาะตะวันตกว่าเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปเป็นเข้าข้างรัฐบาลทหาร เพราะฉะนั้นคุณศิริศักดิ์คิดว่ามันมีช่องมันมีเวทีหรือมันมีช่องว่างแค่ไหนที่เราสามารถจะปรับตรงนี้ได้
ครับ คือผมอยากจะเรียนว่าไอ้คำว่า quiet diplomacy เนี่ย มันก็ดีนะครับ
อ่า
เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้อง quiet diplomacy เพราะว่า
อ่าคือไม่ใช่ ทำไปพูดไปโฆษณาไปมันก็
ใช่ครับเพราะว่าการที่เราจะป่าวประกาศอย่างเดียวเนี่ยแล้วยิ่งเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านมีพรมแดนติดกับเมียนมาเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ต้องดำเนินนโยบายที่ด้วยความระมัดระวังด้วยความรอบคอบ
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคือ quiet diplomacy เนี่ยมันก็เป็น เครื่องไม้เครื่องมืออันหนึ่ง
อ่าอ่า
ของการทูตใช่ไหมใช่ครับ
ในบางเรื่องใช่ไหม
หรือในบางสถานการณ์ในบาง
<laughs> ครับ
จังหวะ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมี strategy
เออ
ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราต้องการเห็นในเมียนมาคืออะไร
อืมอืม
ก็คือ เสถียรภาพ
ครับ
สันติภาพความมั่นคงในเมียนมาในฐานะเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วนี้สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเขาได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของภายในของเขา
อืมอืม
แต่เราช่วยได้
ครับ
ช่วย facilitate
อืมอืม
ช่วยพูดกับเขาอย่างตรงไปตรงมาในฐานะ
ครับ
เพื่อนเพื่อนบ้านที่หวังดีเนี่ยนะครับแต่ เส้นทางที่รัฐบาลทหารดำเนินอยู่ขณะนี้มันไม่ไปสู่เป้าหมายอันนั้นแน่นอน
อืมครับ
นะครับ แล้วถ้าเราไม่มีสันติภาพเสถียรภาพที่ถาวรจริงๆเนี่ยประเทศไทยก็จะเหนื่อย
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของไทยเอง
ครับครับ
ผลประโยชน์ของเมียนมาเนี่ยมันน่าจะไปสู่ตรงนี้ฮะไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งไม่ใช่เส้นทางปัจจุบัน
อืม ครับ อืม ครับครับคุณฟูอาดี้พิสุวรรณใช่ไหมครับลูกชายของอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคุณสุรินทร์เนี่ยก็อธิบายให้เราเข้าใจสั้นๆบอกว่าเนี่ยมันก็เราคงต้องปรับ
ครับ ครับ
จุดยืนทางด้านต่างประเทศเราระดับหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาหลังจากการยึดอำนาจเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ถูกตะวันตกปฏิเสธใช่ไหมครับเราก็เลยต้อง ถูกบีบบังคับไกลๆให้ไปหันหาจีนใช่ไหมครับจากนี้ไปก็คงต้องปรับความสมดุลในการให้มาอยู่ตรงก็ใช้ว่ามาอยู่ตรงกลางมากขึ้น
ครับครับ
<laughs> เข้าใจว่ายังไงตรงนี้
คือ keywords เหล่านี้มันก็สะท้อนความคิดทางนโยบาย
ครับ
นะครับของทางพรรคก้าวไกล ประเด็นคือว่าเราจะนำไปปฏิบัติยังไง เราต้องเคลียร์
อืม
นะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันคืออะไร แต่ผมคิดว่าในภาพใหญ่เนี่ยคือวันก่อนผมได้คุยกับท่านทูตต่างประเทศคนหนึ่ง
อ่า
ประเทศใหญ่ด้วยนะครับ
ครับครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะประเทศไทย ทำไมไม่มีบทบาทในเวที ระหว่างประเทศมากกว่านี้
อืมครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราเป็นเศรษฐกิจอันดับ 23 24 ของโลก
ใช่ใช่ครับ
เราเป็นอันดับ 2 ของอาเซียน
อืม อืม
เรามีที่ตั้งทางยุทธศาสตร์
ครับ
และเรามี tradition ธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตที่ยาวนาน
อืม
คือทุกคนเห็นเลยนะครับเรา
ใช่ อดีตแล้วมีบทบาทในหลายเรื่องครับที่โดดเด่นมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ในหลายเรื่องเนี่ยเราวางจุดเรา เรามีจุดยืนที่ดีที่สร้างสรรค์เราสามารถประสานผลประโยชน์ได้แต่ทำไม
ครับ เออ
ประเทศไทยหายไปจากจอเรดาร์
คุณศิริศักดิ์ตอบได้ไหม
ได้เพราะว่าเรา ที่ผ่านมาเนี่ยผมขอพูดโดยตรงในฐานะที่ อยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วก็อยากจะให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีบทบาทนำในเรื่องการต่างประเทศคือ
อืมอืม
เรามองการต่างประเทศแบบ ที่ถามคือ ผมถามเพื่อน ที่อยู่ในวงการ
ครับ
เพื่อนอาเซียนเนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งประเทศไทยเนี่ยมองการต่างประเทศแบบภายในเป็นหลัก
อืม อืมอืม
เขาเรียก domestic oriented
ครับ
อันนี้เขาก็มีความเห็นอย่างนี้แล้วหลายคนก็เห็นอย่างนี้
ความหมายมันคืออะไรหมายความว่าเราสนใจว่าภายในเป็นยังไงมากกว่าผลกระทบที่มาจากภายนอกหรือว่ายังไง
หรือผลกระทบ หรือการต่างประเทศหรือประเด็นต่างที่จะมีผลกระทบ
อ่า
ต่อภายในของเราเนี่ย
อืมอืมครับ
เป็นหลัก
อืม
สองเขาก็จะพูดถึงว่าประเทศไทย เป็น missing link ในอาเซียนเพราะเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อาเซียนขับเคลื่อนได้ด้วย 4-5 ประเทศหลักๆเนี่ย
ครับ
อินโดนีเซียแน่นอนประเทศที่ใหญ่ที่สุดสิงคโปร์ประเทศที่มีท่าทีที่ค่อนข้างจะ
อืม
ที่สร้างที่ท่าทีที่ชัดเจนนะมีจุดยืน
ครับ
มาเลเซียเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในโลกมุสลิม
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ไทย
อ่า
แต่เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยไทย
หายไป
หายไปอันนี้พูด
<laughs>
โดยตรงเลย
ครับครับ
แล้วบอกหลายเรื่องเนี่ยถ้าอาเซียนจะ
อืม
move เนี่ย
อืมอืม
ไทยต้องเข้ามาช่วยขับเคลื่อน
อืม